สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายนะคะ ดวงความรักของ ชาวธาตุดินนะ ก็คือพฤษภกันแล้วก็มังกรนะคะ จะเป็นสามราศีนี้นะคะ เอ่อความรักของคุณนะคะ ก่อนหน้านี้จนถึงปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะคะ เป็นการดูแบบโดยรวมแล้วก็โดยกว้างเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะ ไม่สามารถที่จะตรงกับทุกคนได้นะคะ มาดูกันเลยค่ะ สวัสดีชาวสองด้วยนะคะ ดูพลังงานของชาวธาตุดินหน่อยค่ะ ความรักของพวกเขาก่อนหน้านี้จนถึงปัจจุบันนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ Two of Pentacles นะคะ Nine of Swords Seven of Swords โอ้ พลังงานความสัมพันธ์ของคุณนะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ อืม คุณน่าจะ คุณน่าจะเจอกับความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกไม่ได้ดั่งใจนะคะ อ่า คุณอาจจะเจอกับความสัมพันธ์ที่เขาน่าจะไม่สม่ำเสมอกับคุณนะคะ มามาหายหายไปไปกลับกลับนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณค่อนข้างที่จะเครียดกับความสัมพันธ์นี้มากๆนะ ตอนนี้เขาอาจจะง้อคุณเข้าหาคุณนะคะ แต่คุณนิ่งเฉยแล้วนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าคุณเป็นคนที่แบบ เข้าหาเขานะคะ ตอนนี้คุณอาจจะแบบว่า ไม่ทำแล้วนะคะ อืม Nine of Swords เนี่ยเป็นไปได้ว่าตัวคุณเอง อาจจะอยากจะ move on ก็ได้นะ อืม คุณอาจจะคุยกับชาวราศีเมษค่ะนะ ที่เห็นก็เป็นชาวราศีเมษก็ได้ ตัวคุณช่วงนี้คุณนิ่งค่ะ คุณรู้สึก ไม่อยากจะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ คุณอาจจะรู้สึกถึงความเบื่อหน่ายด้วยนะ รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่ได้ดั่งใจนะ บางท่านบางคนไปตกอยู่ในสถานะที่เป็นช้อยหรือตัวเลือกก็ได้ หรือเขาไม่ยอมที่จะชัดเจนกับคุณนะ ทีนี้เรามาดูพลังงานฝั่งเขากันบ้างนะคะ มืดไปไหม เดี๋ยวปรับนิดนึงนะคะ โอเค มา ขอดูพลังงานฝั่งของ เขานะคะ คนที่ชาวธาตุดินนึกถึงนะ เขาเป็นยังไงบ้างคะ เขาอาจจะเด็กกว่าคุณนะเนี่ย คนคนนี้เป็นชาวธาตุไฟก็ได้นะคะ เมษสิงห์ธนูนะ โอ้ The Tower สองดาบเขาเองก็รู้สึกแย่เหมือนกันนะคะ โอ้โห ขึ้น The Emperor เหมือนกันเลยนะคะ ทั้งฝั่งเขาฝั่งคุณ นกมองว่าตอนนี้เขาก็นิ่งเงียบหายหายไปจากคุณเหมือนกันนะคะ คุณอาจจะมีเหตุการณ์อะไรที่แบบ บล็อกกันไปจบกันไปกระทันหันหรือเปล่านะคะ อ่า ตอนนี้ตัวเขาเองก็นิ่งเหมือนกันนะคะ ต่างคนต่างเอาอีโก้งัดกันนะคะ เขาอยู่ใน สภาวะของ การคิดเพื่อตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ ขึ้นสองดาบยังตัดสินใจไม่ได้แหละ แต่ว่าอาจจะต้องเลือกหรือตัดสินใจนะคะ ตัวเขาเนี่ยนะคะ นิ่งเงียบอยู่กับตัวเองค่ะ แล้วก็ อาจจะต้องคิดว่าจะเอาไงต่อดีนะคะ ถ้าเขาเกิดเหตุการณ์กับคุณเนี่ยนะคะ เขาอาจจะตัดสินใจว่าเออความสัมพันธ์นี้จะเอาไงต่อ เขาอยากกลับมาคืนดีนะคะ อ่า นะ เพราะว่ามันสี่ดาบกับสองดาบเป็นหกดาบนะคะ ขอดูว่าเขารู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุดินคะ เขารู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุดิน เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ King of Wands เนี่ยเขา เขาส่องคุณน่าดูนะคะ คุณก็อาจจะส่องเขาด้วยนะ ชาวธาตุดิน ส่อง ส่องคุณนะคะ มีความละล้าละลังจะติดต่อคุณมานะคะ ยังนิ่งยังอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเพื่อดูสถานการณ์อยู่นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณเขาก็เครียดนะคะ ไพ่ที่เหมือนกันขึ้นมาหลายใบมากนะคะ ทั้งเจ็ดดาบนี่ก็เจ็ดดาบ เก้าดาบอีก คุณรู้สึกยังไง เขารู้สึกไม่ต่างจากคุณนะ เอาจริงๆนะ สองเหรียญกับสองดาบก็เป็นการชั่งใจได้เหมือนกันนะ เขาอยากได้รับโอกาสจากคุณนะเนี่ยนะ รู้สึกยังไงเครียดมากๆค่ะนะ นอนไม่หลับด้วยนะคะ คนคนนี้ อืม เขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุดินอีกคะ อยากติดต่อคุณมานะคะ อยากกลับมาปรับความเข้าใจอาจจะ อยากเคลียร์อยากคุยนะคะ หาวิธีการที่จะกลับมาคุยกับคุณอยู่นะคะ เขาอาจจะรู้สึกผิดกับคุณนะคะ อืม ยังอยากที่จะชนะใจคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ นกมองว่าคนคนนี้ต่อให้เขา แข็งกับคุณแค่ไหนนะคะ ในในภายนอกนะ แต่ภายในเขาค่อนข้างเซนซิทีฟอยู่เหมือนกัน นกมองว่าถ้าเขาคบซ้อนหรือทำให้คุณเสียใจผิดหวังนะคะ นกมองว่าเขารู้สึกผิดอะตอนนี้นะคะ ที่ที่ทำร้ายคุณนะคะ ที่เขามีการคบซ้อนเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเขาไม่ชัดเจนกับคุณแล้วทำให้คุณรู้สึกแย่นะคะ ตอนนี้เขาก็เสียใจนะ เสียใจแล้วก็ยังอยากที่จะเคลียร์กับคุณคุยกับคุณนะขอดูพลังงานของชาวธาตุดินว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะตอนนี้ คุณก็เสียใจค่ะเจ็บปวดเช่นกันนะคะกับสิ่งที่เขาทำกับคุณนะคะเดท บางท่านบางคนคุยกับชาวต่างชาตินะคะคุยกับหมอแพทย์พยาพยาบาลนะคะ อืม คนในเครื่องแบบได้นะคะ คนที่เล่นการเมืองก็ได้นะคะเป็นเจ้าของธุรกิจโปรไฟล์ดีนะคะ คือตัวคุณเองเนี่ย ถามว่าคุณรู้สึกยังไงคุณก็ยังรู้สึกรักนะคะยังมีแรงดึงดูดกับคนคนนี้มากๆนะ เออเออตัวคุณเองก็ ยังอยากให้โอกาสนะที่นกเห็นอะเหมือนยัง ถ้าเขามาขอโอกาสจากคุณนะคะคุณก็น่าจะยังอยากให้โอกาสเขาอยู่ อืม The Moon ค่ะคุณก็ไม่สบายใจนะคะคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ถ้าเกิด เขาไม่ชัดเจนคุณคุณก็ คุณก็อยากจะจบมันไปซะนะคะคุณอยากจะเยียวยาตัวเองคุณอยากที่จะ กลับมารักตัวเองนะคะคือคุณอาจจะมีทางเลือกให้กับเขานะชาวธาตุดินนะเออ บางท่านบางคนคุยกับคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงนะคะเป็น เป็นดาราก็ได้นะยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ย อืม ตัวคุณเองก็ยังคิดไม่ตกนะคะอาจจะต้องให้ทางเลือกกับเขาว่า ถ้าจะกลับมาก็อาจจะต้อง ชัดเจนหรือว่าจะยังไงก็ต้องคุยกันนะคะแต่ถ้าเขายังคลุมเครือไม่ชัดเจนมองว่าคุณยอมที่จะจบแล้วก็เยียวยาตัวเองมากกว่านะบางท่านคุยกับชาวราศีกุมนะคะ โอเคมาดูว่าเขาจะทำอย่างไรกับชาวธาตุดินต่อคะ เขาจะทำยังไงกับคุณต่อ อ่าหกถ้วยนะคะบางท่านบางคนก็เป็น รักต่างวัยนะคะนกมองว่าเขาก็ยังแบบ ไม่อยากจะเสียคุณไปจริงๆนะเขาจะต้องกลับมาขอโอกาสจากคุณแน่นอนนะคะสิ่งที่เขาจะทำนะ อ่าคือนกมองว่าเขายังคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้แล้วก็ถ้าเกิดคุณนะคะขึ้นทั้งเจ็ดถ้วยคือไพ่คล้ายกันมากๆเลยนะคะทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขาวันนี้นะคะสำหรับ ชาวธาตุดินนกมองว่า เขาก็อาจจะยอมทำทุกอย่างตามที่คุณต้องการนะคะเพื่อที่จะได้ความสัมพันธ์คืนเหมือนกันอืม เขาอาจจะรู้แล้วนะคะว่าคุณสำคัญกับเขาแค่ไหนนะคะเขาพร้อมที่จะปรับตัวนะคะหรือว่า ปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้นะคะ เขาอยากบอกอะไรคุณคะ ห้าดาบค่ะ The High Priestess เจ็ดเหรียญ คือเขาไปคิดดูแล้วนะคะว่าถ้าถ้าเขายังคลุมเครือ ถ้าเขายังไม่ชัดเจนนะคะ กับคุณเนี่ย คุณต้องไปแน่เลยนะคะ เขารู้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เขาไปคิดทบทวนแล้วนะคะ ว่าคุณคือคนที่ใช่ที่สุดที่ดีที่สุดที่เขาจะต้อง ไม่จะต้องไม่ยอมเสียคุณไปอ่ะนะ ขึ้น The Hierophant นะคะ ถ้าก่อนหน้านี้นะคะ คลุมเครือนะคะ เขาจะชัดเจนกับคุณนะคะ สิ่งที่เขาจะบอกคือเขารู้แล้วนะคะ ว่าคุณนะคะ คู่ควรกับสิ่งดีๆที่เขาจะมอบให้หรือความชัดเจนนะคะ หรือสิ่งที่เขาควรจะทำก็คือ ให้เกียรติคุณนะคะ ด้วยด้วยการที่จะแบบจริงจังกับคุณนะคะ ขึ้น The Empress นะ นกมองว่าถ้าคุณให้โอกาสเขานะคะ คุณอยากจะให้เขาทำอะไรในความสัมพันธ์เขาน่าจะยอมที่จะทำให้กับคุณตามใจคุณแล้วก็ปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณนะคะ แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะ ชาวธาตุดินนะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณด้วยนะ เรามาดูแนวโน้มดีกว่า แนวโน้มเป็นยังไงบ้างอ่ะแล้วคุณล่ะอยากจะบอกอะไรเขานะคะ ขอดูว่าชาวธาตุดินอยากจะบอกอะไรกับเขาคนนั้นคะ คุณอาจจะคุยกับ ชาวพฤษภก็ได้นะคะ The Fool ค่ะ เด็กถือเหรียญค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะ ชาวราศีกัน หกถ้วย อืม คือสิ่งที่คุณอยากจะบอกเขาอะค่ะ นกมองว่าคุณก็ยังอยากที่จะให้โอกาสเขานะ อ่า แต่คุณจะดูนะคะ คุณขอดู การกระทำดูความพยายามของเขานะคะ ในในครั้งนี้ว่า อ่า เขา เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไง เขาจะพยายามยังไงเพื่อคุณนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณอยากจะบอกเขา เขาก็ยังอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ เนี่ย แต่ขึ้น Hermit อะนกมองว่าคุณจะดูนะคะ การ การกระทำของเขา พฤติกรรมของเขานะคะ จริงๆคุณก็ยังรักเขานะคะ ถ้าเกิดเขาพยายามมากพอนะคะ กับความสัมพันธ์นี้นะ ก็ต้องทำให้คุณเห็นนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้มันสามารถที่จะเติบโตได้ไปต่อได้อีกอย่างเงี้ยนะ คือคุณก็ดูเขาเหมือนกันแหละนะคะ แต่ก็ยังอยากให้โอกาส ขอแค่นะคะ เขาทำให้ชาวธาตุดินได้เห็นว่า โอเค มีความพยายามแล้วก็ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะคะ เหมือนกับว่าช่วงนี้อาจจะต่างคนต่างไปคิดพิจารณานะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้ยังอยากที่จะไปต่อไหมนะคะ บางท่านบางคนเนี่ยจบกันไปแล้วนะคะ หรือไม่งั้นก็คือห่างหายกันไปนะคะ อยู่ในช่วงของการเว้นระยะห่างหรือว่าเงียบนิ่งกันไปนะคะ เพื่อไปทบทวนนะคะ เจ็ดเหรียญขึ้นเหมือนกันนะ นี่คือสิ่งที่คุณอยากจะบอกเขานะคะ ขอดูแนวโน้มนะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินและเขาคนนั้นค่ะ The Sun ค่ะ จะมีการเริ่มต้นใหม่จริงๆนะคะ อ่า บางท่านบางคนคุยกับคนที่เด็กกว่าหรือคนที่หน้าอ่อนกว่าวัยก็ได้นะคะ โอ้ สามถ้วยจะมีการกลับมาคืนดีกัน จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะ คุณและเขาอาจจะเนี่ย โอ้โห ขึ้นสเตรนนะคะ ต่างกันด้วยวัยนะคะ ด้วยภาษา ด้วยเชื้อชาติก็ได้ แต่จะมีการกลับมานะคะ ในความสัมพันธ์นี้ และนกรู้สึกว่า จะเป็นสิ่งที่ดีอะค่ะ ในการกลับมาครั้งนี้นะ เรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้น คุณและเขาอาจจะ มีความสุขมากขึ้นนะคะ เขานะคะจะทำสิ่งที่ดีให้กับคุณมากขึ้น แล้วก็จะเห็นคุณค่า ในตัวคุณมากขึ้น จะมั่นคงกับคุณมากขึ้นนะคะ เขาน่าจะสยบให้คุณนะ ขึ้น สเตรน คือไพ่สำรับเนี้ย สิงโตนะคะ ยอมนะคะ อ่อนข้อให้กับผู้หญิงคนนี้นะคะ แต่โดยดีนะ ห้าไม้นะคะ ห้าไม้คือเด็กถือไม้นะ ที่นกขยายออกมา คือนกมองว่า คนคนนี้ เขาอาจจะ ตัดสินใจแล้วแหละที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ อ่า เพราะว่าเขาคงคิดได้แล้วนะคะว่าไม่อยากที่จะเสียคุณไปหรือว่าให้คุณออกจาก ความสัมพันธ์นี้ออกจากชีวิตเขาไปนะคะ เขาอาจจะปักหลักละนะ คิดได้ละโอเคเขาจะ ยังไงอะไรกับความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูจริงจังมากขึ้นนะคะ เขารู้แล้วว่าคุณเป็นคนสำคัญ แล้วก็เป็นคนที่เขารักนะคะ เขาจะตัดสินใจที่จะชัดเจนกับคุณนะคะ แล้วก็คบคุณอย่างจริงจังนะคะ สองถ้วย เขาน่าจะรู้ใจตัวเองแล้วด้วย แล้วก็รู้แล้วว่าคุณคือคนที่แบบ เข้ากับเขาได้ดีที่สุดนะคะ เขาจะมอบความรักให้กับคุณนะคะ แล้วก็ คุณและเขาจะได้เป็นคนรักกันนะดีจังเลยนะคะ แนวโน้มคือมีเกณฑ์ที่จะได้ปรับความเข้าใจกันนะคะ มาทำให้ความสัมพันธ์นี้ดีขึ้นนะ อืม โอ้ยดีใจด้วยนะคะสำหรับชาวธาตุดินไพ่ดีมากๆเลยไพ่ไพ่ของแนวโน้มแล้วก็ไพ่สรุปนะ แล้วก็พลังงานของไพ่ก็อาจจะเลทไปได้อีกนะคะ หนึ่งถึงสาม เดือนก็ได้ ไม่ไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นแค่เดือนกุมภานะ แต่ถ้าเกิดขึ้นเดือนกุมภาก็ดีมากเลย เป็นเดือนแห่งความรักนะคะ ที่คุณและเขาจะได้ปรับความเข้าใจกันนะคะ อืม ดีมากๆเลยนะคะ ก็ดีใจด้วยนะสำหรับชาวธาตุดินนะ เรามาดูคนโสดกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวนกนกขอเก็บก่อนนะคะ นกขอเก็บแป๊บนึง ค่ะ ขอดูคนโสดกันบ้างนะคะ ชาวธาตุดิน คนโสดนะ คนโสดชาวธาตุดินความรักของพวกเขา ขอดูพลังงานของพวกเขาหน่อยค่ะ ก่อนหน้านี้และจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ คนโสด สองไม้นะคะ โอ้ The Tower ขึ้นมาเหมือนกับ เมื่อกี้เลยอะคนที่มีประเด็นนะคะ คือนกมองว่าตัวคุณเองเนี่ย ก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะมีการจบความสัมพันธ์บางอย่าง หรือหยุดความสัมพันธ์อย่างกระทันหันก็ได้นะคะ กับคนทางไกลก็ได้ คุณน่าจะพยายามตัดใจนะคะ หรือตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้วนะคะ กับความสัมพันธ์นะ The Emperor นะคะ ต่างชาติคนไกลก็ได้ ชาวราศีเมษก็ได้นะคะ เมถุนก็ได้นะ เหมือนเพิ่งจบเพิ่งหยุดความสัมพันธ์นะคะ อ่า เราอาจจะไปตกอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นช้อยหรือตัวเลือกของเขา หรือว่าเขาคบซ้อนนั่นเองนะ แล้วคุณก็เลยแบบ หยุดความสัมพันธ์ไปนะคะ อย่างกระทันหันนะ คนโสด ตอนนี้ก็เลยโสดนะคะ แต่ก็ยังคิด คิดถึงเรื่องเดิมๆอยู่เหมือนกันนะคะ มีการแอบรอคอยด้วยนะคะ อืม ต่างชาติคนไกลได้นะคะ โอเค พลังงานของคุณตอนนี้ก็คือมีการแอบรอนะคะ แต่คุณก็พยายามตัดใจนะคะ แต่ก็ยังคิดมากเกี่ยวกับคนคนนี้อยู่ แล้วขอดูความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างคะ ชาวธาตุดินคนโสด โอ้สิบดาบ คุณยังเจ็บอยู่เลยนะคะ กับความสัมพันธ์เก่าๆนะ คุณพยายาม move on ค่ะ คุณจะ move on ได้ แล้วคุณก็จะเยียวยาตัวเองได้จริงๆด้วยนะคะ โดดเด่นมากๆ ในช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์นะคะ คุณจะดูสตรอง แล้วก็เข้มแข็งผ่านพ้นมันไปได้นะคะ อืม ขอดูว่าจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามาบ้างไหมคะ สิบไม้นะคะ คุณมุ่งเน้นกับเรื่องของงานนะคะ อ่า คุณเคลียร์พลังงานของคุณได้ เคลียร์ความรู้สึกของคุณได้นะคะ คุณได้ไปต่อนะ สี่เหรียญ คนโสดคุณยังไม่เปิดใจให้กับใครมากๆ แต่คุณ อ่ะ ไม่ใช่สิ พูดผิด คุณนะคะ ยังไม่เปิดใจให้กับใครสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าคุณกลับมารักตัวเองมากๆเลยในช่วงนี้นะคะ เหมือน save ตัวเอง save ความรู้สึกนะคะ ระมัดระวังตัวมากๆเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ จะมีคนเข้ามาไหมคะ ขออีกสามใบนะ ควีนถือถ้วยนะคะ คุณโดดเด่นมากๆนะคะ คุณมีความสุขอยู่กับตัวเองนะคะ มีคนเข้ามาแหละ แต่คุณยังรู้สึกไม่อยากคุยหรือเขาอาจจะยังไม่ใช่สำหรับคุณนะคะ คนโสด แล้วก็ตอนเนี้ยคุณอยากทำอะไรก็ทำ คุณรู้สึกถึงการได้ใช้ชีวิตคนโสดอย่างเต็มที่นะคะ มีอิสระนะคะ อยากไปไหนก็ไปนะคะ ได้ท่องเที่ยวได้เดินทางด้วยนะคะ ในช่วงนี้ หรือว่าคุณยังไม่สนใจในเรื่องของความรักด้วยนะ คนโสดนะ ก็ประมาณนี้นะคะ มองว่าคุณจะ move on ได้ก็ดีใจนะคะ แล้วก็หันกลับมารักตัวเองมากๆอย่างเงี้ยค่ะ อืม ก็เป็นพลังงานที่ดีนะ สำหรับชาวธาตุดินคนโสดนะคะ ก็ <laughs> คนที่เข้ามายังไม่ถูกใจนะ จากที่ดูหน้าไพ่เนาะ รอไปก่อนเดือนถัดไปนะ ค่อยมาเช็คพลังงานกันใหม่นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ฝากกด subscribe ให้กันต่อไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับคนที่เข้ามารับชมใหม่ก็นั่นแหละนะ กด subscribe ให้ด้วย แล้วก็ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามเก่า ผู้ติดตามเดิมด้วยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กันต่อไป เออ มาเรื่อยๆ <laughs> พูดผิดอีกแล้วขอโทษค่ะ คือเป็นกำลังใจให้กันมาเรื่อยๆเลยนะคะ นกต้องขอขอบคุณจากใจจริงๆนะ เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ